ต่อไปองค์แรกนะคะที่ใบแนะนำให้ทุกคนไหว้เลยนะคะ พระศิวะปางนาฏราชนะคะ ก็คือปางเต้นที่มีหลายๆกรนั่นแหละ ให้เอาดอกกุหลาบไปทั้งหมด 16 ดอกหรือ 19 ดอกเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 2 ขวด บายศรีปากชาม 1 คู่ พวงมาลัยที่ทำจากดอกไม้สีขาวอีก 1 พวง ไปจุดธูป36 ดอกหรือจุดธูป16 ดอกก็ได้นะคะ แนะนำนะคะให้ไปวันศุกร์ช่วงดึก แต่ถ้าใครไม่สะดวกช่วงดึกนะคะ ก็ไหว้ได้ตั้งแต่เช้าถึง 11 โมงครึ่ง อีกองค์หนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีความรักแบบ long distance อยู่ไกลๆกันไม่ค่อยได้เจออยากเจออยากได้จริงๆคนนี้นะคะไหว้พระศิวะเสร็จแล้วมาขอพรพระพรหมต่อ พระพรหมนะคะ เวลาไหว้นะคะ ให้เอาดอกดาวเรืองนะคะ พวงมาลัยทั้งหมด 3 พวง โยเกิร์ต 3 ถ้วย แล้วก็จุดธูป16 ดอกบอกท่านว่าถ้าได้มาจริงๆ เร็วๆนี้ภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกจะเอาโดนัทรสวานิลารส original อะไรก็ได้นะคะ มาถวายท่าน 1 โหล 2 โหล 3 โหล 4 โหล 5 โหลได้หมดเลยนะคะ ใส่กล่องมาแล้วก็มาถวายท่าน ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ฝั่งฮินดูนะคะ พระที่ขอในเรื่องของความรัก ปีนี้คือขอพระบัวเข็มต้องบูชาใกล้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาโหลแก้วสวยๆ2 โหล ใส่น้ำให้สะอาดขอเป็นน้ำกินนะคะ วางไว้ข้างๆ หรือเอาไปถวายท่าน หรือที่วัดมีองค์ท่านอยู่คุณก็ไปช่วยขัดช่วยล้างบ่อก็ได้นะคะ เอาเงินใส่เข้าไปในบ่อน้ำหรือในโหลน้ำฝั่งละ 9 บาท แล้วก็ลอยดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอมนะคะ จุดธูปทั้งหมด 3 ดอกนะคะ แล้วก็ปักแล้วตามด้วยธูป7 ดอกนะคะ ถวายน้ำส้ม 3 แก้ว ขอพรในเรื่องของความรักขอให้มีปาฏิหาริย์อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มฝั่งเทพจีน องค์แรกที่ไปแนะนำเลยก็คือพระแม่กวนอิมพันมือ เน้นองค์ที่ทำจากไม้นะคะ จะดีที่สุดให้จุดธูปให้เลือกธูป3 ดอก แล้วก็เวลาปักให้มัดเป็นกลุ่มแบบนี้นะ3 ดอกปักรวมน้ำส้ม 1 แก้ว น้ำมะพร้าว 1 แก้ว แล้วก็น้ำผลไม้อะไรก็ได้อีก 1 แก้วนะคะ ขอพรท่านแล้วแก้ด้วยส้ม ให้ลงท้ายด้วย 29 ผล 99 39 49 แบบนี้ได้เลยนะคะ ขอในเรื่องของความรักได้เลยค่ะ อีกองค์หนึ่งนะคะสำหรับปีชงและยังอยากได้ความรักอยู่นะ ต้องไปไหว้เจ้าพ่อเสือค่ะ ให้จุดธูปทั้งหมด 37 ดอก น้ำส้มแบบมีเกล็ดนะคะ แล้วก็เหรียญ10 อะไรก็ได้ให้ครบ 37 บาท ก็ไปขอพรขอเรื่องคู่ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ในสายที่แบบไปไหนไม่ได้เลยอ่ะหมอปลายที่ไหนก็ไม่มีนะคะ ให้ทำบุญให้ใส่บาตรพระทั้งหมด 9 รูป ให้หาให้เจอภายใน 5 วัน วันหนึ่ง1รูปวันหนึ่ง3รูปวันหนึ่ง5รูปก็ได้นะคะ ทั้งหมด 9 รูปนะคะ การใส่บาตรคือ 1 ข้าวต้มมัด 2 น้ำเปล่า 3 คือของหวาน 4 คือพวกผักต้ม ห้ามของเผ็ด ห้ามน้ำพริก ห้ามของมีกลิ่นเหม็น อย่างเช่นปลาร้าเด็ดขาดเลยนะคะ ไปแค่นี้นะคะแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาตินะแล้วก็ขอแต่เรื่องความรักคนอื่นไม่ต้องให้เจ้าที่ไม่ต้องให้ให้ตัวเองอย่างเดียวแล้วขอพรแค่นี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ปีนี้หมายหวังว่าขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ได้มีคนที่รักนะคะ ทุกเพศเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีคู่เร็วๆนะ